ฉันน่ะ หลงรักอามีมาตั้งนานแล้วรู้ไหม แกมาฆ่าเขาได้ยังไง
ตัวเชี่ยเลยวะน่ะ เชดเท่มีคนแปลงร่างได้เหมือนตูด้วยเว้ยเฮ้ย อย่างเฟี้ยวหมัดทะลวงขี้ พลังหมัดรวมขี้ฟัน นี่ยะนี่ยะนี่โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้เสียงเหมือนช่วยตัวเอง ตาช้า
ชิบหายพวกเราจะตายไหมที่รัก
ไปเถอะอีดอก
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเร็วๆ
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วกูจะลงยังไงวะเนี่ย มองทำเชี่ยอะไรช่วยกูหน่อยอุ้ยเอาเฮ้ยพลังขี้ฟัน เขามึงมีด้วยเหรอวะเนี่ยเอาไม่ใช่คอน เอาเร็วช่วยกูหน่อย โอ้ ยิงกูทำเชี่ยอะไรเนี่ย พวกเดียวกันไอ้เวนโอ้โห หลายดอก ถึงจะว่าอย่างนั้นก็เถอะ แต่ยังไงฉันก็ต้องฆ่าอีน้ำเมือกเต็มตัวนี้ให้ได้ ไม่นะฉันหัวขาด แบบนี้มัน ทำให้ฉันมองไม่เห็น
พวกเรา ลุยมันคือนโยบายไงเล่าไอ้บ้าเอ้ย
นโยบายอะไรของแกวะไอ้ตู ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงฉัน
簒奪者エレン・イェーガー、最後に言い残すことはありますか？
พูดภาษาไทยได้ไหมกูฟังไม่รู้เรื่อง อย่ามาเสือกนะมิคาสะ
อย่า
อู้ ใครวะเนี่ยเฮ้อ เธอจะมาช่วยฉันทำไมมิคาสะ
ฉันน่ะชอบเธอแล้วนะรู้ไหม
โอ้ยหิวจังเลย อ้าจะรู้สึกหิวไม่ไหวแล้ว
งั้นเรามาทำอาหารเลยดีไหม เบาสิเบาๆ
อืมส่องดูแป๊บ อู้ไม่มีเชี่ยอะไรเลย <laughs> เย้ย อะไรเนี่ย เออ เฮ้ยนั่นมันไททันไอขี้ก้าง ฮึ ป้องเขาให้
โอ้ยจะสุกแล้วจะสุกแล้ว